กลับมาพบกันอีก นะครับสำหรับ ร้านชุมพลโลหะกิจแปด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 นะครับ ผมเสก นะครับเดี๋ยวขออนุญาตเช็คไมค์นิดนึง ได้ยินเสียงผมไหมครับ อ่า พอดีที่ผ่านมา สองสาม วันที่ผ่านมาเนี่ย ไมค์มีปัญหานะครับก็เลย เสียงผมอาจจะเบาไปนิดนึงนะครับ วันนี้ได้ยินเสียงผมไหมครับ เดี๋ยวขอเช็คนิดนึงนะครับ ก็วันนี้เนี่ย ผมจะมาแนะนำเป็นตัว สินค้า ชุดเซ็ตนะครับของทาง DEWALT ที่จัดชุดเซ็ตพิเศษมาให้ ลูกค้าได้เลือกใช้ ก็จะเป็นชุดเซ็ตสว่าน สว่านกระแทกนะครับแล้วก็ไขควงกระแทกไร้สายนะครับเป็นมอเตอร์ brushless ครับ ขนาด สิบสอง โวลต์นะครับเป็น มอเตอร์ สิบสอง โวลต์นะครับใช้แบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์ของทาง DEWALT นะครับ ก็เป็นชุดเซ็ตคู่นะครับมาให้ ลูกค้าได้ ใช้งานนะครับ ชุดนี้เนี่ยก็จะมีสว่านกระแทกกับไขควงกระแทกไร้สาย มาให้นะครับ พร้อมแบตเตอรี่ อ่า ครับ ก็ เป็นเซตพิเศษนำเสนอสำหรับลูกค้านะครับการใช้งานเนี่ยก็อเนกประสงค์นะครับ เป็นสว่านกระแทกเนี่ยตัวนี้ ดี ซี ดี เจ็ดศูนย์หก มีระบบกระแทกแล้วก็สามารถเนี่ยเจาะไม้เจาะเหล็กเจาะปูนได้นะครับ อ่า ตัวนี้ ตัวนี้ ดี ซี ดี เจ็ดศูนย์หก นะครับหัวจับดอกจะเป็นโลหะให้นะครับจับดอกเนี่ยได้ สิบ มิลนะครับหัวจับดอก จับดอกได้ สิบ มิลนะครับความสามารถในการเจาะของเขาเนี่ยก็จะ สามารถเจาะไม้ ยี่สิบ มิลนะครับเจาะงานโลหะ สิบ มิลนะครับแล้วก็เจาะปูนเนี่ยได้ สิบ มิล แล้วก็ปรับแรงบิดได้ถึง สิบห้า ระดับนะครับ ปรับตรงนี้นะครับ เป็นแรงบิด แรงบิดสูงสุด ของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ดจุดห้า นิวตันเมตร แล้วก็จะมี ให้สองเกียร์นะครับ สองเกียร์ เกียร์หนึ่งเนี่ย แรงบิดจะอยู่ที่ ยี่สิบสามจุดห้า นิวตันเมตรนะครับ ความเร็วรอบจะอยู่ที่ ศูนย์ถึง สี่ร้อย ยี่สิบห้า รอบต่อนาทีนะครับ แรงบิด อยู่ที่ ยี่สิบสามจุดห้า นิวตันเมตร ถ้าเราปรับที่เกียร์หนึ่งนะครับ ปรับด้านบนนี้ นะครับ เกียร์หนึ่งนะครับ ถ้าเราใช้งาน หนักขึ้นนะครับ เราก็ปรับเป็นเกียร์สองนะครับ เกียร์สองเนี่ยแรงบิดจะอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ด จุดห้า นิวตันเมตร ความเร็วรอบ สำหรับเกียร์สองเนี่ยก็จะอยู่ที่ศูนย์ถึง หนึ่งพันห้าร้อย รอบต่อนาที นะครับ มี แยกขายก็มีนะครับ ตัวเดียวนะครับ คือไม่ได้มาเป็นเซตคู่ แต่ว่าที่จัดเซตคู่มาเนี่ยก็จะคุ้มกว่า นะครับ มีสองเกียร์ สามารถเจาะไม้เจาะเหล็กเจาะปูนได้ จับดอกได้ สิบ มิลนะครับ มอเตอร์เป็นมอเตอร์ brushless ปรับแรงบิดได้ สิบห้า ระดับนะครับ เป็นตัวนี้ นะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งที่จัดเซตมาให้ก็จะเป็นตัว ไขควงกระแทกนะครับ มาคู่กันเพื่อการใช้งานที่หลากหลายนะครับ ตัวสว่าน ดี ซี ดี เจ็ดศูนย์หก เนี่ยก็ใช้งานทั่วๆไป นะครับ แต่ถ้าเราเน้นงานขันน็อตขันสกรูพวกนี้ ก็จะ แนะนำให้เป็นไขควงกระแทกนะครับ จะเหมาะกับงานขันน็อตขันสกรูยิงหลังคาพวกนี้ ได้ดีกว่านะครับ แรงบิดสูงสุดของตัวนี้จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ นิวตันเมตรนะครับ เป็นรุ่น ดี ซี เอฟ แปดศูนย์หนึ่ง นะครับ เป็นรุ่น ดี ซี เอฟ แปดศูนย์หนึ่ง มอเตอร์ brushless ขนาด สิบสอง โวลต์นะครับ แล้วก็ การปรับโหมดของเขาเนี่ย ตัวนี้จะมีด้วยกัน สาม โหมดนะครับ สาม โหมด ด้านบนตัวนี้นะครับ ก็เวลาเราปรับโหมดใช้งานเนี่ยนะครับ จะมี อยู่ด้วยกัน สาม โหมดนะครับ ถ้า เรากดปุ่ม ตัวนี้ นะครับ ก็จะขึ้นเป็นตัวนี้นะครับ ไฟจะโชว์ตรงนี้ เป็น Precision Mode นะครับ ก็คือว่าเป็นโหมดช่วยขัน นะครับ เหมาะสำหรับงานประกอบ ต่างๆนะครับ จะไม่ทำให้ชิ้นงานแตกเสียหายนะครับ ก็ความเร็วรอบจะอยู่ที่ ศูนย์ถึง เก้าร้อยห้าสิบ รอบต่อนาที Precision Mode การใช้งานเนี่ยก็คือเวลาเราขันประกอบเนี่ยขันเข้านะครับ เวลาเราขันเข้าไปเนี่ยถ้าเจอแรงต้านเนี่ยก็จะหยุดการทำงานให้นะครับ ไม่ทำให้ชิ้นงานเกิดการแตกหรือว่าเสียหายนะครับ ตัวนี้นะครับเป็น Precision Mode นะครับ ความเร็วรอบก็จะอยู่ที่ ศูนย์ถึง เก้าร้อยห้าสิบ รอบต่อนาทีนะครับส่วนถ้าเรากดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นโหมด Low Low ก็ความเร็วรอบก็จะอยู่ที่ ศูนย์ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ รอบต่อนาที ก็ใช้งานกลางๆนะครับ ก็จะไม่เร็วมาก ถ้าเป็นเกียร์สามไฟจะโชว์ทั้งสามดวงนะครับ ก็จะเป็นโหมด High โหมด High เนี่ยก็ความเร็วรอบก็จะอยู่ที่ ศูนย์ถึง สองพันแปดร้อยห้าสิบ รอบต่อนาที แล้วก็จะได้แรงบิดสูงสุดที่ หนึ่งร้อยหกสิบ นิวตันเมตรนะครับ อัตรากระแทกของตัวนี้เนี่ยสูงสุดก็จะอยู่ที่ สามพันหกร้อย ครั้งนะครับ สามพันหกร้อย ครั้งต่อนาทีการกระแทกของอรุ่นเนี้ย ดี ซี เอฟ แปดศูนย์หนึ่ง นะครับ ก็ที่แนะนำให้ลูกค้าใช้กันเนี่ยก็เพราะว่าตัวเนี้ยจะมีโหมดช่วยขันด้วยนะครับ จะไม่ทำให้ชิ้นงานที่เราประกอบเหมาะสำหรับช่างติดตั้งทั่วๆไปถอดประกอบเฟอร์นิเจอร์นะครับ งานต่อเติมอะไรพวกนี้เวลาเราขันประกอบ ถ้าเราใช้โหมด Precision ช่วยในการขันเนี่ยก็จะไม่ทำให้ชิ้นงานเกิดการแตกเสียหายนะครับ เพราะว่าเวลาขันเข้าปุ๊บถ้าเจอแรงบิดจะหยุดให้ทันทีนะครับ แต่ถ้ายังไม่พอใจเนี่ยก็กดสวิตช์ค้างไว้สักประมาณสักสามวินาทีก็จะกระแทกทำงานเข้าไปต่อนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูในชุดกันนะครับว่ามีอะไรให้บ้างนะครับ รุ่นนี้เป็นชื่อรุ่น ดี ซี เค สองหนึ่งหนึ่งหนึ่ง แอล สอง ที นะครับ ถ้าเป็นชุดเซ็ตนะครับ ถ้าเป็นชุดเซ็ตมาคู่กันแบบนี้ก็จะมีชื่อรุ่นว่า ดี ซี เค สองหนึ่งหนึ่งหนึ่ง แอล สอง ที ในชุดเซ็ตก็จะมีสว่านกระแทกนะครับ ดี ซี ดี เจ็ดศูนย์หก ให้หนึ่งเครื่องนะครับ แล้วก็ไขควงกระแทก ดี ซี เอฟ แปดศูนย์หนึ่ง ให้หนึ่งเครื่องนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่ขนาดความจุ สาม แอมป์ สิบสอง โวลต์เนี่ยให้สองก้อนนะครับ มาพร้อมกล่อง T-Stack นะครับ ภายในกล่องก็จะมีมาให้เป็นแท่นชาร์จหนึ่งอันด้วยนะครับ แล้วก็ยังไม่พอมีดอกไขควงนะครับ ดอกไขควงให้หนึ่งดอก แล้วก็ตะขอเกี่ยวสำหรับติดตัวเครื่องเอาไว้เกี่ยวกับเข็มขัดกับกระเป๋านะครับ เวลาเราขึ้นใช้งานในที่ที่สูงๆนะครับ เราไม่ต้องถือนะครับ เราก็เกี่ยวไว้นะครับครับ ก็ถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านใดเนี่ยสนใจสินค้าเนี่ยทาง DEWALT เนี่ยก็จะรับประกันตัวสินค้าให้ถึง สาม ปีนะครับ สาม ปีเต็มๆนะครับ ตัวเครื่องภายในนะครับ สาม ปีนะครับ แล้วก็ถ้าแบตเตอรี่กับ charger เนี่ยก็จะรับประกันให้ หนึ่ง ปีอ่าครับผม สองตัวนี้เนี่ยเป็นขนาด สิบสอง โวลต์นะครับ น้ำหนักก็จะกระทัดรัดไม่ไม่มีน้ำหนักที่มากเกินไปนะครับ การใช้งานก็จะสะดวกสบายนะครับ ตัว ดี ซี เอฟ แปดศูนย์หนึ่ง ตัวนี้น้ำหนักก็ประมาณอยู่ที่ แปด ขีดนะครับ แปด ขีดไม่ถึงไม่ถึง หนึ่ง กิโลนะนะครับ แล้วก็ตัว ดี ซี ดี เจ็ดศูนย์หก เนี่ยก็น้ำหนักก็จะอยู่ที่ประมาณเก้าขีดนะครับ เก้าขีด เก้า เก้าจุดหก นะครับ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งของทาง DEWALT เนี่ยก็จะเป็นที่แท่นชาร์จที่เขาแถมมาในชุดเซ็ตด้วยนะครับ แท่นชาร์จของทาง DEWALT เนี่ยสามารถชาร์จได้ทั้งแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์ แล้วก็แบตเตอรี่ขนาด ยี่สิบ โวลต์นะครับ ก็จะเขียนบอกอยู่ตรงนี้นะครับ ชาร์จได้ทั้ง สิบสอง โวลต์แล้วก็ ยี่สิบ โวลต์นะครับ เพียงแต่ว่ามันก็จะขึ้นอยู่กับขนาดความจุนะครับ ที่ให้มาเนี่ย เอาพุตอยู่ที่ สอง แอมป์นะครับ แบตเตอรี่ สาม แอมป์นะครับ ที่ให้มานะครับ ใช้ เครื่องชาร์จ output สอง แอมป์ มาชาร์จแบตเตอรี่ ขนาดความจุ สาม แอมป์เนี่ยก็ชาร์จประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง ครึ่งนะครับ ก็ แนะนำกันไว้นะครับ เพราะว่าบางบางบางยี่ห้อเนี่ยก็เขาแยกกันเลยนะ แท่นชาร์จก็ สิบสอง โวลต์ก็ต้องชาร์จแค่แบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์ แท่นชาร์จ ยี่สิบ โวลต์ก็ชาร์จแค่แบตเตอรี่ ยี่สิบ โวลต์นะครับ แต่ของ DEWALT เนี่ยสามารถชาร์จได้ ทั้งแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์แล้วก็ แบตเตอรี่ ยี่สิบ โวลต์นะครับ สามารถชาร์จได้ภายในเครื่องเดียวนะครับ ก็จะ ประหยัด เวลานะครับ แล้วก็ไม่เกะกะเวลาเรา นำเครื่องไปใช้งานเนี่ย เราสามารถ เอาแท่นชาร์จเนี่ยไปแค่เครื่องเดียวได้นะครับ สามารถชาร์จแบตเตอรี่ได้ทั้ง สิบสอง โวลต์ทั้ง ยี่สิบ โวลต์ได้เลย นะครับ มีลูกค้าบางคนถามนะครับว่าถ้าเทียบกับตัว ตัวสว่านใช้ไฟฟ้าเนี่ย มันกำลังมันได้ไหมนะครับ คือถ้าเป็นตัว ดี ซี เอฟ แปด ศูนย์หนึ่ง เนี่ยก็ เทียบกับ Output เนี่ย ประมาณ สองร้อย วัตต์นะครับ สองร้อย วัตต์ ส่วนถ้าเป็นตัว ดี ซี ดี เจ็ดศูนย์หก เนี่ยก็ unit วัตต์เอาเนี่ยของเขาก็จะอยู่ที่ประมาณ สองร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ อ่ะ ก็ เอาเป็นว่า ตัว ชุดเซ็ต ที่ทาง DEWALT จัดมาให้ลูกค้าเนี่ย ก็ เหมาะสำหรับใช้งานช่างนะครับ ผู้รับเหมาหรือว่าพ่อบ้านแม่บ้านซื้อติดบ้านไว้สำหรับงาน ทั่วๆไปนะครับ หรือว่าจะเป็นงานติดตั้งนะครับ ต่อเติมอะไรพวกนี้ โดยเฉพาะตัวรุ่น ดี ซี เอฟ หกศูนย์ แปดศูนย์หนึ่ง เนี่ย แปดศูนย์หนึ่ง ตัวนี้นะครับ เป็นไขควงกระแทก ไร้สายนะครับ มีโหมดช่วยขันให้ด้วยนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้ ชิ้นงานเกิดการเสียหายเวลาเราประกอบหรือว่าเวลาเราติดตั้งนะครับ ก็ มีชุดเซตอีกหลาย แบบนะครับที่ทาง DEWALT จัดให้นะครับก็เอาไว้วันหลังหรือว่าโอกาสต่อๆไปนะครับเดี๋ยวผมก็จะมาอธิบายรีวิว ตัวสินค้าให้ได้ รับชมรับฟังกันนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ อ่ะ แล้วก็ยังไม่พอนะทาง DEWALT ของเราเนี่ยก็มีโปรโมชั่นพิเศษช่วงนี้นะครับซื้อครบนะครับช็อปครบรับของแถมฟรี ให้ไปเลยนะครับก็จะมี ของแถมเนี่ยให้กับทางลูกค้าเมื่อ ลูกค้าช็อปครบ สินค้าของทาง DEWALT นะครับ มีอะไรบ้างนะครับก็ซื้อครบ สามพัน นะครับก็รับไปเลยถุงมือกันบาทหนึ่งคู่นะครับ สี่พันห้าร้อย บาท ก็ได้ชุดไขควงสิบหกชิ้นนะครับ อ่าตัวนี้นะครับแล้วก็ ครบ หกพัน บาทก็จะได้รับ ระดับน้ำแบบพกพานะครับขนาดความยาวสี่นิ้วนะครับ ให้หนึ่งชิ้นแล้วก็ถ้าซื้อครบ เก้า เก้าพัน บาท ก็ได้รับระดับน้ำขนาดความยาวหกนิ้วหนึ่งชิ้นไปเลยนะครับสุดท้ายจะเป็น ครบ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทก็ได้รับเป็น มีดพับสุดเท่นะครับของทาง DEWALT เอาไว้ใช้งานนะครับก็ จนกว่าสินค้าจะหมดนะครับ โปรโมชั่นพิเศษช่วงนี้นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับก็แวะมา มาชมมาหยิบมาจับมาทดลองได้ที่ร้าน ชุมพลโลหะกิจแปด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 นะครับอยู่ที่รามอินทรากมสี่นะครับหน้าปากซอยเนี่ยจะเป็นซอย สามสิบเอ็ดทับหนึ่ง อยู่ติดกับศูนย์บริการโตโยต้านะครับ เดินทางมาสะดวก ง่ายนะครับถ้าลูกค้าเดินทางมาจากทางรถไฟฟ้า บี ที เอส เนี่ยก็ลงที่สถานีรถไฟฟ้ากมสี่นะครับรามอินทรากมสี่นะครับจะอยู่ห่างไม่เกินร้อยเมตรนะครับ ใกล้ๆแค่นี้เองนะครับก็ฝากลูกค้าไว้ด้วยนะครับ เอาเป็นว่าวันนี้ผมก็ รบกวนนะครับลูกค้าเท่านี้ก่อนก็แล้วกัน ขอบคุณลูกค้าทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังกัน นะครับก็ฝากลูกค้าเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เอาไว้พบกันใหม่นะครับโอกาสต่อไปนะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณแล้วก็สวัสดีนะครับ ครับไว้พบกันใหม่ครับ